เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา สื่อบราซิลได้มีรายงานกรณีอาร์มี่แฟนคลับของบอยแบนด์ระดับโลกสัญชาติเกาหลีใต้อย่าง BTS ที่เธอรอดพ้นจากการโจรกรรมอย่างหวุดหวิดเพราะได้รูปถ่ายของศิลปินช่วยไว้ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ป้ายรถเมล์แห่งหนึ่งในรัฐปารานา ของบราซิล ซึ่งขณะนั้นนาตาลีวิตอเรียรามอสริสหญิงสาววัย 21 ปีกำลังยืนรอรถเมล์อยู่ แต่จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ ก่อนจะกระชากเอาโทรศัพท์ของเธอไป แต่เมื่อโจรเห็นโทรศัพท์ของเธอมีรูปทหารหนุ่มคนหนึ่ง ก็รีบส่งคืนโทรศัพท์ให้เธอ ก่อนจะรีบหลบหนีไปในทันที เนื่องจากโจรคนดังกล่าวเข้าใจว่าทหารคนนี้คือแฟนของเหยื่อ ทั้งนี้ทหารหนุ่มคนดังกล่าวไม่ใช่แฟนหนุ่มของนาตาลีแต่อย่างใด แต่เป็นสิบโทคิมซอกจินหรือจินพี่ใหญ่วง BTS ที่เพิ่งเข้ากรมรับใช้ชาติไปเมื่อปลายปี 2565 ที่ผ่านมา งานนี้เรียกได้ว่าเหนือความคาดการณ์ของแฟนคลับสาวชาวบราซิล และแฟนคลับคนอื่นๆ ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้อย่างมากมาย เช่น ถ้าจินทราบข่าวคงจะรู้สึกดีไม่น้อย ที่เขาสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ แม้ว่าตอนนี้เขาจะเข้ากรมทหารก็ตาม ที่จินช่วยชีวิต โอ้ ฉันจะใส่รูปทหารบนพื้นหลังโทรศัพท์ ในตอนที่ไปต่างประเทศ และ BTS จะช่วยอาร์มี่เสมอ